ถ้าวันนี้เราเรียนรู้ค่ะเรารู้ว่าเราต้องเตรียมพร้อมอะไรสิ่งง่ายๆที่คุณต้องเตรียมพร้อมในปีหกสี่คือเอาตัวเองโดดเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ที่มันเป็นความจริง อย่าอยู่บนโลกของความเพ้อฝันอย่าอยู่บนโลกของความหลอกลวงอย่าหลอกตัวเอง นะคะเอาตัวเองเข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่เขาทำกันได้จริงที่เขาไม่หลอกลวงกันที่เขาไม่เอาเปรียบกันที่เขาไม่ได้แบบเห็นใครอ่อนกว่าอ่อนด้อยกว่าหรือว่าเห็นใครเก่งกว่าแต่เขากลับเห็นทุกคนเท่าเทียมกันนี่คือโลกที่คุณต้องก้าวเข้ามาอยู่แล้วค่ะในปีหกสี่นะคะเห็นอะไรหรือยังคะนี่สิ่งที่ครูถ่ายทอดให้คุณนะคะคุณลองเอาไปทบทวนนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร ห้ามพลาดที่จะมีอีกหนึ่งธุรกิจเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ให้ได้แม้กระทั่งคุณขายส้มตำอย่างที่ครูบอก คุณรู้ไหมว่าส้มตำในโคราชนะคะ เอามาลงออนไลน์หมดแล้ว ครูสามารถสั่งส้มตำผ่านออนไลน์ได้แบบไม่เซ็งด้วยนะคะแยกเครื่องแยกนู่นนี่นั่นครูสามารถกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในโคราชได้แล้วโดยไม่ต้องไปต่อคิวเหนื่อยเลยนั่งแอร์รอเลยนะคะที่บ้านเพราะฉะนั้นวันนี้ ครูก็มาให้สิ่งดีๆกับพวกเรานะคะอยากให้พวกเราก้าวไปสู่ปีหกสี่ได้อย่างแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มั่นคงครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ผ่านๆมาเป็นคนที่คิดคิดเยอะหมายความว่ารอบคอบ รอบคอบกับชีวิตอ่าเราผ่านอะไรมาเยอะนะคะเราผ่านเรื่องราวมาเยอะเพราะฉะนั้นการที่วันนี้ครูค่ะจะมาให้พวกคุณอ่ะผ่านไปกับครูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นครูต้องยังไงคะรู้จริงนะคะรู้ลึกและรู้จริงมาค่ะใครก็ตามแต่นะคะอยากก้าวมาสู่อ่าออนไลน์คุณลองเปิดใจเนาะซื้อสินค้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในแบรนด์นพเก้าอะไรก็ได้ไม่ต้องซื้อครูนะคะซื้อผ่านทีมงานได้ทุกคนเลยใครอยากฝากร้านฝากเลยนะคะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะคะตามสบายเลยนะคะใครที่ นะคะ อยากฝากร้านฝากเลยเพราะว่าครูไม่ขายเองครูขายให้แค่แม่ทีมใหญ่พอที่เหลือคุณก็ต้องไปซื้อผ่านตัวแทนนะคะซื้อสบู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะคุณก็สามารถเข้ามาเป็นกลุ่มพวกเราได้เข้ามาเรียนรู้ห้าบทเรียนฟรีๆหรือหรือไม่อยากเสียเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ติดตามเพจนี้เปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะเป็นเพจที่ให้ความรู้ฟรีๆนะก็จะมีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างอันนี้ครูไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะเพราะว่าเป็นเพจที่ออกมาให้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคาดหวังว่าใครจะรักจะชอบจะเกลียดจะไม่อะไรก็ตามแต่นะคะเราให้เราก็ให้สุดพลังเนาะเพราะฉะนั้นอยากลองเข้ามาสัมผัสบ้านครูอยากลองเข้าไม่ใช่บ้านครูที่ครูอยู่นี้นะคะบ้านนพเก้าอยากเข้ามาสัมผัสทักทายพี่น้องได้ทุกคนแล้วก็มาเรียนรู้กันซิว่าสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดเป็นจริงไหมนะคะครูจะพาทุกคนเตรียมพร้อมก้าวเข้าสู่ปีหกสี่อย่างมั่นคงเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะเพราะปีหกสี่บอกแล้วค่ะทั้งปีครูจะสอนขาย นะคะผ่านมาสี่ปีที่ผ่านมาครูสอนขายแบบ เอ็น แอล พี หลายคนก็รู้นะคะ ไปดูดาวได้เลยนะคะมีดาว สายพวก เอ็น แอล พี สายความเชื่อทั้งหลายถ้ามันเข้าเลือดคุณแล้วอะค่ะถ้ามันสามารถเชื่อเข้าเลือดคุณแล้วถ้ามันสามารถเชื่อได้เท่าเข้ากลืนคุณแล้วอะค่ะคุณจะเสกอะไรก็ได้ครูเคยพูดคำนี้หลายรอบแล้วนะคะ แต่ถ้ายังมีความติ่งความไม่เชื่อนิดนึงมีความยังเอ๊ะอะคุณต้องใช้เวลานิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าคุณผิดแต่ต้องใช้เวลามดค่ะพอกลับมาปุ๊บทีมงานคือน้องไก่ค่ะขอเปิด ซี อี โอ ทันทีนะคะในวันที่อ่าเท่าไหร่สามสิบหรืออะไรเนี่ยนะคะน้องไก่ขอเปิด ซี อี โอ กับน้องมดทันทีแล้วก็ ดาวนะคะก็มีทีมงานเปิด ซี อี โอ มีทีมงานนู่นนี่นั่นเยอะแยะครูกลับมาครูก็ได้ฟังข่าวดีนะคะน้องจุดๆๆที่อยู่โคราชขอขึ้น ซี อี โอ ในวันที่ยี่สิบห้านี้คือวันพรุ่งนี้แล้วก็พี่กระแตขอเปิด ห้าพัน กล่องขึ้น ซี อี โอ รอบสองกรี๊ดไหมคะ ครูบอกแล้วนะคะอยากได้พลังงานดีๆต้องรับพลังงานดีๆถ้าวันนี้รับพลังงานลบเราจะฉายแสงเป็นคนลบๆถ้าวันนี้รับแต่พลังงานบวกๆคุณจะถูกฉายแสงออกมาเป็นคนบวกๆค่ะวันนี้ถ้ายังเชื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรบุญเราอาจจะยังไม่เสมอกันนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อบุญเสมอเราเจอกันค่ะครูไม่ได้บอกว่าครูยิ่งใหญ่จนใครต้องมาบุญเสมอครูคำว่าบุญเสมอครูครูก็คือฟังกันรู้เรื่องฟังแล้วไม่ขัดแย้งฟังแล้วรู้สึกดีฟังแล้วรู้สึกมันใช่ฟังแล้วรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงมากแบบนี้เรียกว่าศีลเสมอค่ะแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ครูไปแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ